สวัสดีครับบ่าวหมอลำทอมซาวด์ channel ครับ มื้อนี้ทีมงานตะวันมิวสิคครับนำ เวทีเครื่องเสียงมาเล่น รำถวายหรือว่าแก้บนย่ามปู่มงคลทองครับบ้าน หนองหินตำบลหัวดงอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม นะครับมื้อนี้เอา มากัน ประมาณนี้นะครับ มื้อนี้ก็ขออนุญาตนำเสนอรถมิกครับ <laughs> เราก็มาเห็นหัวล้อครับเพิ่นว่าเขาคือใส่รถตู้ว่าซั่นว่า ก็นี่แหละครับมาตรฐานที่สุดแล้วครับกับทีมงานเราครับ ใส่ซาเล้งเลยครับ บ่แม่นเด้าฟ้าปีนนะครับปิ้นฟ้าเด้าน่าสิแม่นปิ้นฟ้าเด้าครับ รถมิกเขาครับ ใส่มิกใส่ของโบราณอยู่พี่น้องครับยังใส่อนาล็อกอยู่นี่ล่ะ แต่บ่มีอะไรครับเครื่องปรุงเขา ถ้าพี่ก็เป็นเวทีครับมื้อนี้เขาเอามาลง ตู้มาเครื่องนึงครับตู้ เอามา เบสข้างละ4ใบครับ เบสข้างละ4กลางข้างละ2ครับ ทีมงานตะวันมิวสิกเด้อพี่น้องเด้อ087ครับ0395955ก็ทั้งในบ้านเนี่ยเพิ่นก็กำลังมีงานสองงานแต่งอยู่ครับ พอดีเจ้าภาพงานแต่งกับเจ้าภาพเพิ่นแก้บนกับผู้เดียวกันครับต้องรอพิธีข้างในครับ หลักๆก็ประมาณนี้ครับรถเวทีเฮา ก็มาจอดอยู่ ก็ปลดออกฝาหนึ่งครับจ่อๆก็ลงได้เด้อพี่น้องครับ พอดีมันเป็นหนทางก็ยามมันขวางทางเพิ่นก็ปลดออกฝาหนึ่งครับ ก็เหลือประมาณนี้ครับ นี่ผลไว้มื้อนี้เล่นเป็นอิเล็กโทรนครับเป็นอิเล็กโทรน เล่นแบบอิเล็กโทรน เขาเบอร์เขาก็บ่มีหยังหลายครับของประกอบส่วนใหญ่ครับ <laughs> เบิ่งมีแต่ของโบราณล่ะครับ ก็บ่ได้เล่นหนักดอกพี่น้องครับตามงบนั่นล่ะ ครับพี่น้องเบิ่ง แสลมแฮงครับลมแฮงคักเลยมื้อนี้ วันที่10 ธันวาคมครับ2564ลมแฮงครับ ลมเย็นสบายดี หมุนเอาไว้เขาเว้ยเขามีแบบ เก็บสายฟืนสายไฟครับ ผมไว้ถ่ายหมอลำเพิ่น ก็สิประมาณนี้ครับบนเวทีก็บ่มีหยังหลายครับ เดี๋ยวพาขึ้นเบิ่งเทิงเวทีจะเข้าครับ เวทีก็ ข้างกลางนี่เป็นเหล็กครับพี่น้อง เหล็กครับ เอาพรมปูไว้เพื่อกันไฟนำ อันนี้เป็นสั้นนักดนตรีครับนักดนตรีวันมา อันนี้อิเล็กโทรนครับที่แม่นผู้เดียวครับ ก็สิใช้ประมาณนี้แหละครับ ธรรมดาก็เบียร์ข้างละ8ใบกลางข้างละ4ที่ไปประจำครับอันนี้ก็ ช่วงโควิดก็บ่อยากให้ใหญ่เอิกเกริกครับเจ้าภาพเพิ่นว่า ก็เอามาส่ำนี้พอดีครับ น้อยๆแค้นๆคือเพิ่นว่าล่ะพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเป็นการเป็นงาน การเป็นงานก็ เอื้อนใช้เอื้อนหาครับ ได้มาร้องหมอลำ พาพี่น้องไปทางมิกจักหน่อยสิเปิดเพลงครับ เพลง พี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรง ปู่มงคลทองปกปักรักษาพี่น้อง อยู่ตลอดปลอดภัยสุผู้สุคนฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้อยๆเฮาแหน่ก็แล้วกันครับ คลิปนี้พ้อพี่น้องไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ
ไม่แก้วมาสามสู้ทุกอย่างมีเพียงเรา ใจสู้เขาอยากตั้งน้อยทำรังพอสอแสนลำเพ จะเป็นละขวัญใจคนจนแม่ก็ทนคนเจ็บจนตามหัวอย่ากลัวพี่อย่ากลัวเธอเถิดรัว นึกเป็นแรงใจ ป่าโถคือฟอนงามแต่น้องหน้าเวทีนี่เนาะ ขอเพียงได้แรงใจใหญ่ขอเพียงได้แรงใจใหญ่กำลังใจให้พร้อมขยับเพียต่อมันหากพี่นั้นขาดพี่และพี่นั่นคือแรงใจเอาไปใช้ความหลัง เอาเพียชา บ่มันบังเอ